วงการเกมไทยในช่วงนี้เราก็ได้เห็น Developer หน้าใหม่ทยอยเปิดตัวเกมกันมาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้วงการเกมไทยในช่วงนี้ดูครึกครื้นขึ้นมาเลยทีเดียว และในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยอีกเกมหนึ่งนั่นก็คือเกม cyjin จากทีมงาน ไอยา Games ซึ่ง concept เกมก็ค่อนข้างเป็นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว โดย concept ที่ว่านี่ก็คือ ตลอดทั้งเกมนี้คุณจะใช้แค่เพียงมือเดียวในการเล่นเกม ถึง concept เกมมันจะคล้ายๆกับเกมประเภทนั้นแต่แต่คือผมไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเกมประเภทนั้นโอเคปะตลอดทั้งเกมคุณจะใช้แค่เพียง mouse ในการบังคับตัวละครของคุณ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่การควบคุมนั้นไม่ซับซ้อนอะไรเลย และการที่การควบคุมมันไม่ซับซ้อนเนี่ยแหละครับที่ทำให้ทุกคนสามารถเริ่มเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายดาย แต่ก่อนที่ผมจะพูดอะไรมากกว่านี้ ผมก็คงต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่าตัวเกมนี้ผมได้โค้ด beta มาจากทางทีมงาน ไอยา Games แต่ทางทีมงานก็ได้แจ้งผมว่าผมสามารถคอมเมนต์ตัวเกมได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องการอวยล้วนๆนะครับ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าหลังจากที่ผมได้เล่นเกมนี้แล้ว ผมรู้สึกยังไงบ้าง อย่างที่ผมได้พูดไว้ในตอนต้นนะครับว่าเกมนี้ใช้แค่ mouse เดียวในการควบคุม โดยการ click ซ้ายจะแทนการพุ่งไปยังตำแหน่งที่เรา click พร้อมการโจมตีศัตรูในระหว่างทางที่เราพุ่งไป ส่วนการ click ขวาจะเป็นการ parry การโจมตีของศัตรู และเป็นการปาดาวกระจายเมื่อเราเก็บเกจ ulti ได้เต็มนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของการควบคุมเกมในตัว beta นี้ ในตอนแรกที่ผมเริ่มเล่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไอ้แค่การ click mouse ซ้ายและขวาเนี่ยมันจะดูเป็นการควบคุมที่น้อยเกินไปหรือเปล่า บวกกับการที่การพุ่งตัวเนี่ยมันดูค่อนข้างหน่วงๆแปลกๆ ในช่วงต้นเกมผมจึงไม่ค่อยประทับใจในส่วนนี้เท่าไหร่นัก แล้วก็แอบคิดด้วยว่าถ้าเกมมันมีระบบแบบว่า click ค้างนานๆจะเป็นการเก็บเกจให้พุ่งแรงขึ้นอะไรแบบนี้ คงน่าจะสนุกกว่าการ click แล้วพุ่งไปด้วยความเร็วเท่าเดิมแบบนี้ตลอดทั้งเกมนะครับ แต่พอผมได้เริ่มเล่นเข้าไปถึงกลางๆด่านแรกเนี่ย ผมก็พบว่าโอเค ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมการพุ่งตัวแบบนี้เนี่ยมันถึงเป็น speed ที่เหมาะสมกับตัวเกม เพราะเมื่อเริ่มพ้นช่วงต้นเกมไปแล้วเนี่ยจอภาพของคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆ มากมายในตัวด่าน ไม่ว่าจะเป็น monster หรือกระสุนปืนที่ถาโถมเข้ามาที่ตัวคุณ ซึ่งถ้าตัวเกมได้ใส่ความซับซ้อนในการควบคุมมากขึ้นกว่านี้เนี่ย ผมคิดว่าเกมมันน่าจะปวดหัวมากเลยนะครับ เพราะแค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันทำให้ผมหัวอุ่นได้ประมาณนึงแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เริ่มเล่นเกมในช่วงแรกๆ อาจจะรู้สึกเบื่อนิดๆนะครับ แต่พอพ้นช่วงสอนการเล่นไปแล้ว ผมก็ขอรับรองความสนุกของเกมนี้ได้เลยครับ และจากการที่ผมได้เล่นตัว beta นี้นะครับ ผมก็คงพอจะอ้างอิงได้ว่าทั้งด่านและ monster ในเกมนี้ มี mechanic ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับเกมในตำนานอย่าง Rockman เป็นอย่างมาก ขนาดสิ่งที่ตัวละครเราแพ้ทางก็ยังเป็นหนามเหมือนกันเลยนะครับ คือไม่ว่าจะโดนกระสุนโดนเลเซอร์ หรือโดนใบมีดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ห้ามโดนหนาม ไม่รู้ทำไม เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเกม Rockman เป็นทุนเดิม คุณก็น่าจะชอบ level design ของเกมนี้อย่างแน่นอน เพราะมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆ แต่ด้วยความที่การควบคุมของเกมมันเป็นคนละเรื่องกับ Rockman เลย เพราะฉะนั้นจึงทำให้เกมนี้ยังคงมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของตัวมันเองอยู่ ในด้านของกราฟิกและงานศิลป์ของเกมนี้ ส่วนตัวผมถือว่ามันดูเข้ากับตัวเกมมากๆเลยนะครับ อาจจะมีข้อตินิดนึงตรงที่กราฟิกมันค่อนข้างจะแข็งบ้างในบางส่วนนะครับ แต่ในภาพรวมแล้วผมก็ถือว่านี่เป็นกราฟิกที่สวยงามและเข้าถึงได้ง่ายกับผู้เล่นทุกคนนะครับ ส่วนเรื่องติดขัดที่ผมพบใน beta test นี้อาจจะเป็นเรื่องของการควบคุมตอนพุ่งตัวนะครับ คือเวลาที่ผมพยายามจะ click เพื่อพุ่งตัวไปยังห้องถัดไป บางครั้ง mouse ของผมมันเลยหน้าจอออกไป แล้วมันทำให้ผมไม่สามารถ click ในจุดๆนั้นได้ทำให้การเล่นมีการสะดุดลงเล็กน้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางทีมงานตั้งใจให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่ผมติดขัดอยู่หน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาติดขัดเรื่องบั๊กและ performance เนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมาก็ไม่พบนะครับ คิดว่าคอมส่วนใหญ่น่าจะเล่นได้สบายๆ และดีไม่ดีผมคิดว่าเกมนี้มันน่าจะลงมือถือได้ด้วยนะครับ เพราะลักษณะการควบคุมของตัวเกมก็ค่อนข้างเหมาะกับการใช้มือถือในการเล่นมากเลยทีเดียว โอ้ ผมเกือบลืมบอกไปอย่างหนึ่ง เกมนี้มีแมวด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะครับว่าตัวเกมเต็มจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เพราะแค่ สอง ด่านที่มีให้เล่นใน beta นี้ก็ทำเอาผมหัวอุ่นได้ประมาณนึงแล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> ใครที่สนใจจะสนับสนุนการพัฒนาเกมนี้ ก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์เว็บ Kickstarter ที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ผู้ที่สนับสนุนโปรเจกต์เกมนี้ด้วยเงินจำนวน ห้า เหรียญสหรัฐขึ้นไป ก็จะได้รับการใส่เครดิตลงไปในตัวเกม ส่วนใครที่สนับสนุนมากกว่านั้น ก็จะได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆ เช่น การได้รับตัวเกมเต็ม การได้รับเพลงประกอบตัวเกม หรือแม้กระทั่งการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดีไซน์เกมด้วย เรียกได้ว่าใครอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาเกมนี้ก็สามารถทำการสนับสนุนโปรเจกต์นี้ได้เลยนะครับ เอาล่ะครับ ผมก็ขอปิดคลิป First Impression ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถติดตามข้อมูลจากทาง ไอ อาร์ Games และสนับสนุนพวกเขาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบลงที่ตรงนี้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ สวัสดี